สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยังอยู่ที่เดิมนะฮะตำบลโป่งผาใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้หมู่บ้านอะไรครับ
ป่าแฝครับ
ป่าแฝเนาะ
บ้านป่าแฝ
ครับผม
เราอยู่กับเจ้าของสวนนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนก็คือไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่แพงที่สุดแล้วก็เจริญเติบโตเร็วที่สุดละตอนนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพงที่เกษตรกรปลูกทั่วทั้งประเทศไทยนะครับทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอตอนนี้ปลูกกันทั้งหมดนะฮะ ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกก็ลองติดตามดูนะครับว่าตัวนี้มันน่าสนใจขนาดไหนวันนี้เราอยู่กับคุณสมบัติใช่ไหมฮะ
ครับผม
คุณสมบัติรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสมบัติสมศักดิ์นะครับครับ
ครับอันนี้เป็นเจ้าของสวนที่นี่เลย
อยู่อำเภอแม่สาย ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะตรงนี้กี่ไร่ครับผม
ไอ้ตรงนี้ประมาณงานกว่าเอง
งานกว่าเองเราปลูกมากี่ปีแล้วครับอายุเท่าไหร่
สอง
เกือบ2 ปีแล้วครับ
เกือบ2 ปีเนาะ
ครับผม
ครับ
เกือบ2 ปีนี่โอ้โหมันสูงขนาดนี้ดูนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนี่อยู่ประมาณสัก2 นิ้วครึ่งนะฮะ2 นิ้วครึ่งได้แล้วความสูงนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ 4-5 เมตรก็ถือว่าโตตามเกณฑ์มาตรฐานของไม้ชนิดนี้มันจะโตเร็วหน่อยที่ผืนนี้เป็นที่ที่ติดน้ำ
ครับ
ครับผม
เป็นที่ราบเนาะ
ครับ
ครับผม
ที่ราบผมดูแล้วนะครับลักษณะดินเนี่ยดีมากซึ่งก่อนหน้านี้ปลูกอะไรมาก่อนครับตรงนี้
ตอนเมื่อก่อนปลูกกล้วยครับ
อ๋อ
กล้วย
ปลูกกล้วยเป็นปลูกกล้วยเป็นสวนกล้วย
ครับสวนกล้วย
สวนกล้วยแล้วก็ล้มสวนกล้วยปลูกตัวนี้เลยได้รับคำแนะนำอะไรมาจากไหนครับหรือข้อมูลเราได้ข้อมูลมาจากไหนครับตัวนี้
อ๋อ ก็จากเนี้ยฮะ
น้องเพชร
น้องเพชรครับ
โอ้จาก
ครับผม
น้องเพชรแนะนำตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะแต่
คุณเพชรผู้จัดการ ครับ
ส่วนมากจะให้น้องเพชรเขาแนะนำให้หมด
ครับผม
อ๋อ
ที่มาปลูกตรงเนี้ย
ครับ
ครับผมงั้นคุณเพชรนะครับเป็นผู้จัดการของหงมู่นะครับศูนย์แม่สาย
ครับผม
นะครับจังหวัดเชียงราย
ครับ
คุณเพชรรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคุณเพชรนะครับเป็นผู้จัดการศูนย์หงมู่แม่สายนะครับแล้วก็จะจำหน่ายต้นกล้าไม้พยุงไหหลำก็2 ปีที่แล้วที่เรามาเปิดสาขาที่นี่
ครับ
แล้วก็เลยมาแนะนำเฮียว่าไม้ชนิดนี้คือไม้พยุง
ครับ
แล้วก็โตไวเป็นไม้ที่ราคาแพง
ครับ
อันดับ1ของประเทศจีนอันดับ3ของโลกนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยง
ครับ
ผิดกฎหมายนะครับเรา ดำเนินการทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
การนำเข้าการเปิดบริษัทการรับซื้อเรามีหนังสือรับรองสายพันธุ์นะครับเรามีเลขที่ทะเบียนแปลงเพาะก็เลยมาอธิบายให้เฮียฟังว่าของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากศูนย์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็เลยเฮียก็สนใจก็เลยซื้อมากับเราประมาณ 1,000 ต้น กระจายกันปลูกในรีสอร์ทด้วย ในสวนตรงนี้ด้วย แล้วก็สวนข้างหลังตรงนู้นด้วย หลาย ๆ จุดครับผม
อ๋อคือ 1,000 ต้นแล้วใช่ไหมที่ปลูกไป
ใช่พี่สีน้ำ
แล้ว 1,000 ต้น
ถ้า 1,000 ต้นยังปลูกไม่หมด
ยังไม่หมดครับยังมีเหลืออยู่
อ๋อครับผม
เหลือ
ยังมีเหลืออยู่
ครับผม
ก็ทยอยปลูกลงไป
ใช่
นะฮะตัวนี้เฮียรู้ไหมครับว่าตัวนี้มันแพงราคาแพงมากคุณเพชรบอก
ครับผม
ก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน แล้วก็ดูในคลิปดูอะไรก็
<laughs> ครับผม อ๋อเคยดูใช่ไหมฮะ
ครับผมเคยดูแล้วก็
ครับ
วันนี้เสียดายเนาะ เจ๊ไม่อยู่
เจ๊ไม่อยู่
ครับเจ๊ไม่อยู่ที่
นะครับ
ครับผม
เขาดูแลอยู่ตอนนี้ผมก็
ถ้าเจ๊อยู่นี่เจ๊จะรู้เยอะนะครับเรื่องนี้นะฮะ
ครับผม
ครับ
เรื่องนี้เพราะว่าเจ๊เนี่ยเป็นคนศึกษานะครับ
ตอนนี้เขา ว่าเขาจะดูแลกันสองคนพี่น้องเจ๊กับ
ก็โตเร็วไหมครับเฮียสมบัติ
เร็วครับเร็วครับ
เจ้าของสวนเนี่ยคือ
ครับครับ
ปลูกไม้อย่างอื่นมา
ตอนนั้นก็
ครับ
ถือว่าโตเร็วมากแล้วตอนนี้ที่1,000 ต้นนี่ปลูกลงดินไปแล้วกี่ต้นครับประมาณ
ที่โดนเนี่ย
400-500
เรื่องอันนี้เขาทำให้
อ๋อประมาณ 400-500นะครับ
400-500 มีตายไปด้วย เพราะว่าใส่ดินเยอะแล้วก็
ใช่
เฮียเขาไม่ได้มีเวลาดูแล แล้วก็
อ๋อครับผม
อ่า
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นพืชที่กระแสมาแรงนะแถว
กองเอาไว้
ครับ
แม่สายเชียงรายนี่ก็ปลูกกันเยอะมากนะครับแล้วนักธุรกิจใหญ่ๆในก็เรียกสมชายอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
ปลูกเป็นหมื่นๆต้นเลยนะครับแล้วหมื่นๆต้นนี่โตแล้วด้วยโตแบบรุ่นอย่างนี้เลยนะฮะตอนนี้
ครับ ครับ
เห็นสายทางโน้นปลูก
ใช่
ใช่ ใช่ครับ
เยอะมากครับตอนนี้คือมันเป็นตัวที่มันมั่นคงที่สุดแล้วมันแพงที่สุดดีที่สุดตอนนี้
เยอะมากครับ ครับ ครับ
เป็นไม้เศรษฐกิจที่คนกำลังให้ความสนใจมากเลยนะครับก็ยินดีกับเฮียสมบัติด้วยนะครับที่อย่างน้อยๆเป็นเจ้าของ
ครับ
สวนไม้ฮวงหัวลี่ซึ่งมีมูลค่าเพิ่มสูงที่งานเดียวเนี่ย ทำเงินได้หลายล้านนะครับ
ครับผม
ทำเงินได้หลายล้านนะพูดถึง
อายุกี่ปีนะ
10 ปีขุด
2 ปี 10 ปีได้ขาย
10 ปีขุดขายได้
10 ปีได้ขายครับ
ซึ่งมันเร็วมากเหมือนเฮียสมบัติเห็นนี่แหละว่า
ครับ
ตั้งแต่ปลูกมา2 ปี
ครับ
มันเร็วนะ
ครับผม
อันนี้2 ปีเต็มไหมหรือยังไม่2 ปีเต็ม
ยังไม่ถึงยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มครับ เราเปิดออฟฟิศ
ยังไม่เต็มแสดงว่าปีกว่าเองนะครับ
มาซื้อหลังๆหลังจากที่เราเปิดออฟฟิศไปแล้ว 4-5 เดือน
อ๋อครับ
ก็ประมาณปี
ปีกว่า
6 เดือน ปี 8 เดือนครับ
ครับตัวนี้มันตัวเร็วนะครับ
ครับ
ตัวเร็วแล้วก็แพงด้วย อย่างที่บอกว่า10 ปีขุดขายได้จริงเนี่ย ใครก็รู้ครับใครก็เชื่อแล้วว่ามัน10 ปีขุดขายได้แน่เพราะว่า
ครับ
ขนาดเราปลูกมาปีกว่ามันยังขนาดนี้
ครับ
ยังไม่ถึง2 ปีนะครับ
ครับผม
อาจจะปีครึ่งเลยซ้ำนะได้ขนาดนี้ก็เจริญเติบโตได้รวดเร็วมากนะครับอันนี้ชอบน้ำชอบปุ๋ยชอบแสงแดดที่จริงตัวนี้นะครับถ้าเราดูแลเรื่องวัชพืชนะฮะดูแลเรื่องวัชพืชไม่ให้มีวัชพืชเนี่ยมันจะโตเร็วกว่านี้แล้วถ้ามันสมมุติว่าครึ้มเหมือนสวนลุงสมชายนะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ถ้ามันครึ้มเรียบร้อยปุ๊บจบเลยถ้าไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับผม ครับ
ฝากคุณเพชร
ได้ครับ
ดูแลด้วยนะครับดูแลด้วย
ได้ครับ ครับ
มาดูแลฝั่งนี้ด้วยให้คำแนะนำอะไรพวกนี้กับเจ๊เขาก็ได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับเฮียสมบัติตรงนี้มีคนสนใจมีคนสอบถามไหมฮะตัวนี้มีคนอยากจะปลูกด้วยไหม
ก็แถวนี้เขาไม่ค่อยเนาะ
เนาะมันเป็นเรื่องใหม่
แถวหมู่บ้านนี้เขาไม่
นอกจากป้าป่วย
แค่นั้นนะ
ครับผม
ครับมันยังเป็นเรื่องใหม่
ไม่เท่าไหร่
เป็นเรื่องใหม่
ก็ต้องให้มันโตกว่านี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ที่ปลูกหน้าบ้านก็โตดีนะเมื่อกี้ผมเห็น
โตครับ 3 ต้น
นะฮะ ที่ข้างบ้านนี่ก็เป็นญาติกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับป้าป่วย
ฮะ
ครับป้าป่วยที่ปลูกนะ
เอาพ่อไปปลูกเหรอ
ปลูกไงปลูกเยอะเลย
อ๋อเขาเอาไปปลูก
งามงามเหลือนี่ก่อน
อ๋อ
แกปลูกดูแลดีนะครับถ้าดูแลเรื่องวัชพืชดีให้ปุ๋ยดีน้ำดีอะไรทุกอย่างก็โตเร็วแน่นอนคุณเพชรมีอะไรฝากเกษตรกรแถว
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ไปถามเอาเลย
นี้ไหม
ครับก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องคนแม่สายเจียงไฮ้เจียงแสนนะครับแม่จันคนใกล้เคียงนะครับใครสนใจปลูกไม้พยุงไหหลำนะครับสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ หงมู่แม่สายนะครับเบอร์โทร 086-046-4167 นะครับติดถนนพหลโยธิน ข้างอนามัยบ้านจ้องนะครับตำบลโป่งผานะครับเรามีต้นกล้าจำหน่ายให้ในราคา60 บาท 80 บาทตามขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะและเราก็ ออกเยี่ยมชมให้ความรู้แล้วก็ให้ปรึกษาในกลุ่มเรามีไลน์กลุ่มเราสามารถแชร์ประสบการณ์สิ่งดีๆกันแล้วก็เราจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ประเทศจีนเขาแปรรูปแล้วเขาขายแล้วใน Facebook เวียดนามและใน YouTube แล้วก็ในเพจที่เขาขาย เว็บไซต์ของเถาเปานะครับเถาเปานี่คล้ายๆอาลีบาบาหรือ Lazada นะครับ
ครับ
ก็จะได้เห็นเฮียเขาก็เคยเห็นเจ๊เขาก็เคยเห็นว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยแพงมากเป็นหมื่นๆนะครับวันนี้เราปลูกมาปีกว่าโตขนาดนี้แล้วเมื่อก่อนหน้านี้เราก็ไปหาเฮียสมชายสวนเฮียสมชายเนาะ3 ปีโตขนาด6 นิ้วถึง4 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้วนี่คือเรื่องจริง
ครับ
มาไม่ได้จกตาไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงคนแม่สายรู้กันหมดคนแม่สายไปเห็นกันหมดนะครับนี่คือเรื่องจริงรวมถึงพี่น้องเกษตรกรใน ช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของหงมู่ไทยแลนด์ด้วยว่าเราดำเนินการมา3 ปีเรา ทำแค่ไม้พยุงอย่างเดียวบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะมีสาขาที่ประเทศลาวด้วยสปป.ลาว3 สาขาแล้วก็มีที่ประเทศพม่าตอนนี้กำลังขยายอยู่นะครับมีท่าขี้เหล็ก1แล้วก็ตังยานไลเคอร์ต่องกี้นะครับกำลังขยายอยู่นะครับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจสามารถติดตามใน YouTube Facebook หงมู่นะครับหงมู่ไทยแลนด์หงมู่เมียนมาสามารถติดต่อได้โดยเฉพาะ ทางภาคเหนือนะครับ ติดต่อที่หมายเลข 086-046-4167 เรามีทีมงานมืออาชีพที่จะดูแลเป็นพี่เลี้ยงให้ความรู้แล้วก็ให้ความเข้าใจนะครับการปลูกพืชไม้เศรษฐกิจชนิดนี้ไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำครับผม
ครับก็ไม่ใช่ว่าดูแลเรื่องปลูกอย่างเดียวนะฮะเรื่องการดูแลรักษาการขึ้นทะเบียนทุกอย่างนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นสายพันธุ์พยุงถูกกฎหมายแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับมันก็มีกฎระเบียบของเขาอยู่นะฮะ
ครับ
ถ้าถูกกฎหมายมันส่งออกได้ทุกต้นนะฮะส่งออกได้ทุกต้นมีใบรับรองสายพันธุ์วันนี้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสเรียบร้อย 100% แล้วก็เราดูแลเกษตรกรนะครับหงมู่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกร
ให้ได้อย่างนั้นแม่
ดูแลเกษตรกรไปจนถึงขั้นขายไม้นะครับขายไม้นี่รับรองว่า
ใหญ่
ดูแลเฮียสมบัติแน่นอนกับเจ๊เนี่ยแน่นอนเลย
ได้ครับ ครับ
เอาจนถึงขายไม้ไปยังประเทศจีนเลยนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เจ๊กับเฮียนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ฝากคุณเพชรด้วยนะฮะ
ได้ครับ
ผู้จัดการเพชรดูแลเขตนี้
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียสมบัติมากครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการเนาะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ครับผม
ยินดีมากชื่นใจมากนะครับมาเห็นในสวนแบบนี้นะครับอาจจะไม่สวยงามเต็ม 100% แต่ก็เราก็เห็นภาพเห็นโครงละโครงสร้างแล้วว่าอุ้ยยังไงก็สวยแน่นอนอีกปีหนึ่งผ่านมาอาจจะสวยกว่านี้เยอะเลยก็ได้นะฮะก็เหมือนสวนของลุงสมชายตอนนี้ครึ้มหมดละ
ใช่ครับ ครึ้มหมดละร่มเย็น
ไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าไม่ต้องทำอะไรมันโตเองคันนี้นะครับก็ทิ้งไปเลย
ครับผม
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็เราจะพาไปชมนะครับอีกสวนหนึ่งที่
อ่า
ฝั่งดอยตุงแล้วก็ทางวันนี้เราจะถึงฝางเชียงใหม่เลยนะครับไปจนถึงช่วงเย็นจะถึงฝางเชียงใหม่
ครับผม ครับ
ก็ไปดูเกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี่ หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ